มื้อนี้ผมก็จะมาร้องเพลงแต่งให้ฟัง เป็นเพลงสมัยวัยรุ่นแหน่ครับ สมัยวัยรุ่นแอบมักผู้สาว ลองฟังกันเบิ่งครับ ฮักสาว ปวช. ครับ ฟังกันเลยครับ อาจจะบ่มีดนตรีครับ ฟังสดๆ นี่ล่ะ สาว ปวช. สะดุดตาตั้งแต่เดินผ่าน ใจหลงมักคนงาม เจ้าตาหวานผมยาวแก้มใส อยากเข้าไปบอกว่าฮักเจ้าแล้วเด้อขวัญใจ แต่กลัวว่าจะเสียใจ หากว่าน้องบ่สนใจกัน ทุกวันเฝ้าคอย รอน้องเดินผ่านมาที่เก่า หากมื้อใดบ่เห็นหน้าเจ้า อ้ายนั่งซึมเศร้า หัวใจเหงาหงอย เห็นใจกันแหน่เด้อ น้องสาวคนงาม อย่าให้อ้ายคอย ให้โอกาสอ้ายแหน่จักหน่อย ให้ได้บอกความจริงในใจ ฮักหลายฮักแฮง ฮักเจ้าสาว ปวช. เฮ็ดบุญชาติใดไว้น้อ จั่งได้พบพ้อคนงามตาหวาน ใจอ้ายหลงสน ย้อนหลงฮักเจ้าผู้สาวคนงาม มีละบ่คนคอยติดตาม เฝ้าเป็นยามรักษาหัวใจ หากยังบ่มี อ้ายคนนี้สิซอยอาสา สิเป็นคนคุ้มกันแก้วตา สิคอยห่วงหา และคอยห่วงใย สาว ปวช. หากเห็นดีด้วยส่งยิ้มตอบได้ไหม อย่าให้อ้ายคอยอยู่เรื่อยไป เพื่อจะฟังคำตอบจากปากคนงาม อย่าให้อ้ายเฝ้าคอยเรื่อยไป เพื่อจะฟังคำตอบจากปากคนงาม ขอบคุณครับ